ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ หมอปลาบอกว่าทั้งนี้ตนรู้สึกผิดที่เคยปกป้องคนคนหนึ่ง แต่ตนนั้นทำให้อีกหลายคนเขาไม่สบายใจ ซึ่งกรณีการปักธูปกลับหัว เคยทำให้ชาวบ้านไม่สบายใจทั้งหมู่บ้าน มีคนเคยถามตนว่าเสียดายเงินและเวลาที่ผ่านมาบ้างหรือไม่ ถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะตนจะรู้สึกเสียดาย แต่มาวันนี้ตนไม่รู้สึกเสียดาย เงินแม้แต่บาทเดียว เนื่องจากเงินที่ตนเสียไปทำให้อีกหลายคนหูตาสว่าง ได้รู้สันดานของใครบางคน ตนถือว่าคุ้ม วันนี้ตนรู้สึกดีใจที่เห็นนายอนามัยมีรอยยิ้ม เพราะปกติไม่ค่อยยิ้ม กรณีที่ตนดื่มน้ำที่เคยใช้ในพิธีสาบาน แต่กลับสดชื่นดี คนเราถ้าบริสุทธิ์ใจเขาให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะ มีคนทำควายธนูใส่ตน ก็อยากให้เขาทำใส่หลายๆตัว ตนจะได้รวบรวมควายไปโรงฆ่าสัตว์ สำหรับเมนูสี่เมนูที่ตนทำในวันนี้ ก็ไม่มีนัยยะอะไรแอบแฝง แต่ถ้าบางคนคิดว่ามีนัยยะ และถ้าเขาไม่ได้เป็นเหมือนในเมนูที่ตนทำ เขาก็ไม่ควรกลัวอะไร แม่น้องชมพู่กล่าวว่า ที่หมอปลามาขอขมาวันนี้ ตนก็รู้สึกสบายใจ พูดตามตรงต่อหน้าหมอปลา ก่อนหน้านี้ตนนั้นรู้สึกโกรธที่ถูกพาดพิงและรู้สึกไม่ดีกับหมอปลา จนทำให้ถูกชาวโซเชียลนั้นถล่มและถูกกล่าวหาในทางที่ไม่ดี ตนเคยพูดว่าผู้ชายคนนี้แหละที่ทำให้ตนถูกสังคมด่า จากนั้นแม่น้องชมพู่ได้หันหน้าไปหาหมอปลาและพูดว่าไม่โกรธกันนะหมอปลา แม่เป็นคนตรงๆ ทั้งนี้ตนไม่คิดว่าหมอปลาจะกล้าเข้ามาที่บ้านของตน และมาในแง่ที่ดีขึ้นมาเป็นมิตรกัน ส่วนพ่อน้องชมพู่กล่าวสั้นๆว่า ส่วนตัวชื่นชอบหมอปลาอยู่แล้ว และติดตามหมอปลาตามรายการรายการหนึ่ง แต่พอหมอปลาเข้ามาทำให้ครอบครัวถูกสังคมด่าช่วงนั้น จึงเลิกติดตามหมอปลา หลังจากที่หมอปลาได้ขึ้นไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกแล้ว ชาวบ้านกกอกได้ทำพิธี ผูกแขนเพื่อเป็นสิริมงคล ให้ตามประเพณีของชาวอีสาน ก่อนที่หมอปลาจะขอผูกแขนพ่อแม่น้องชมพู่โดยใช้แบงค์พันซึ่งเป็นนัยยะถึงความผูกพัน ทั้งนี้หมอปลาสอบถามแม่น้องชมพู่ถึงความคืบหน้าทางคดีว่า ทราบหรือไม่ว่า สองถึงสาม วันก่อน ตำรวจได้นำเอกสารมาให้พระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก เพื่อเซ็นยืนยันคำให้การ กรณีวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม วันที่น้องชมพู่หายตัวไป ว่าขณะนั้นลุงพลขึ้นไปรับพระครูบารัตน์ ได้รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป ซึ่งแม่น้องชมพู่ตอบกลับมาสั้นๆว่าตนรู้เพียงว่าตำรวจไปหาพระอาจารย์บุญมาเมื่อ สองถึงสาม วันก่อน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อย่างไรก็ตามในตอนแรก หมอปลาจะเดินทางมาที่กกอกหลังจากที่คดีของน้องชมพู่เงียบไป แต่ตนรู้สึกร้อนรุ่มจากการกระทำของอีกฝ่ายที่ด่าทอด้วยคำหยาบคาย จึงตัดสินใจรีบเดินทางมาขอขมา วัตถุประสงค์หลักตอนนั้นตนต้องการให้เขามีที่ยืนในสังคม ตนช่วยเขา เพราะตอนนั้นเปรียบเสมือนคนกำลังจะจมน้ำ ตนไม่รู้ว่าเขาดีหรือชั่ว แต่ตนต้องช่วยชีวิตเขาไว้ก่อน ด้านพระอธิการบุญมากล่าวว่าอาตมานึกว่าหมอปลาเป็นคนแนะนำ ซึ่งสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านกกอกเคารพนับถือ ตอนที่ครอบครัวน้องชมพู่มีพิธีสาบาน อาตมาก็ไม่อยากให้สาบานเพราะอยากให้ดีกันทั้งสองฝ่าย แต่ครอบครัวของเขาก็ประสงค์ที่จะสาบาน อาตมาก็ไม่ขัด เพราะที่ผ่านมาชาวบ้านที่สาบานก็ไม่มีใครเป็นอะไร พระอธิการบุญมาพูดอีกว่า วันที่สาบานนั้นอาตมาก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ดื่มน้ำสาบาน จากนั้นหมอปลาได้ขอพระอธิการบุญมาดื่มน้ำที่ใช้ในการสาบานซึ่งมาจากวัดถ้ำภูผาแอก น้ำดังกล่าวมาจากก๊อกน้ำที่ตาชาญตาของน้องชมพู่นำมาดื่มในพิธีสาบานดังกล่าวและนำใส่กระบอกน้ำมาให้หมอปลาดื่ม พระอธิการบุญมาได้นำน้ำที่เตรียมไว้ส่งให้หมอปลาดื่ม ซึ่งพอหมอปลาได้ดื่มน้ำจนหมด พร้อมบอกว่าดื่มน้ำแล้วสดชื่น เนื่องจากเดินขึ้นเขารู้สึกกระหายน้ำ หลังพิธีขอขมาหมอปลาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนหน้านี้ตนกดดันหลายๆอย่าง ตนจึงมาสารภาพและขอขมาพระอธิการบุญมา เพราะก่อนหน้านี้ทุกคนคิดว่าตนเป็นคนให้ลุงพลปักธูปกลับหัว ตนได้มาพูดในวันนี้เหมือนทำให้ตนได้คลายความจริง ฝั่งนั้นเขาได้ด่าตนด้วยคำหยาบ ตนจึงต้องมาขอขมาวันนี้ ถึงแม้ตนจะเคยพูดเหน็บแนม แต่ตนนั้นไม่เคยว่าเขาด้วยคำสัตว์เดรัจฉานแบบนี้ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ โดยพระอธิการบุญมาได้ตอบตกลงที่จะขึ้นเขาไปบนวัดถ้ำภูผาแอก พร้อมกับหมอปลาและพ่อแม่น้องชมพู่ ซึ่งพระอธิการบุญมา พระมหาไพวัน หมอปลาภรรยา พ่อแม่น้องชมพู่ อุปวิริยะ และชาวบ้านกกอกบางส่วน ได้เดินขึ้นไปหน้าสถูปอาจารย์ลิ้น ทีฆะปัญโย จุดที่ครอบครัวน้องชมพู่เคยมีการสาบานก่อนหน้านี้ ใช้เวลาในการเดินขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมง ระยะทาง เก้าร้อย เมตร พอถึงหน้าสถูปอาจารย์ลิ้น จุดที่ลุงพลและครอบครัวน้องชมพู่มีการสาบาน หมอปลาและนายอนามัยได้นั่งคู่กันที่ด้านบนต่อหน้าพระอธิการบุญมาพร้อมกับทีมข่าวที่เป็นผู้ชายเนื่องจากด้านบนกุฏินั้นให้เฉพาะฝ่ายชายนั่ง ส่วนด้านล่างจะมีน้ำฟ้าและชาวบ้านกกอกที่เป็นผู้หญิง ก่อนเริ่มทำพิธีขอขมาหมอปลาและพ่ออนามัยได้กราบพระอธิการบุญมา จากนั้น หมอปลาได้เริ่มพิธีขอขมา หมอปลา บอกว่า ตนไม่เคยบอกให้ลุงพลปักธูปกลับหัว หรือกินถ่าน แต่ที่ออกมารับแทนเพราะต้องการปกป้องและให้ความช่วยเหลือ หมอปลาได้สารภาพ ต่อหน้าพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกบอกว่า ผมอยากพูดความจริงว่า ผมได้รู้เรื่องที่ลุงพลปักธูปกลับหัวจากข่าว ในช่วงบ่ายของวันที่ลุงพลมีการสาบาน ไม่มีส่วนรู้เห็น กับการปักธูปกลับหัวในครั้งนี้ แต่ที่ทำแบบนั้นเพราะต้องการช่วยเหลือบุคคลคนนั้น กลัวจะไม่มีที่ยืนในสังคม กลัวเขาจะอยู่ร่วมกับสังคมลำบาก จึงเอาชื่อตัวเองออกมาอ้างว่าเป็นคนบอกให้เขาปักธูปกลับหัว ทั้งนี้ตนไม่ทราบว่าใครสั่งให้ลุงพลปักธูปกลับหัว แต่คิดว่าน่าจะเป็นหมอธรรมทางจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ตนยอมให้คนมองว่า เป็นคนไม่ดี แต่ที่จริงแล้วตนไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม้กระทั่งการกินถ่าน หมอปลาก็ไม่รู้เรื่อง ที่สำคัญตนไม่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์อยู่แล้ว แต่ตนก็ต้องมาขอขมายายอุ่น ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านกกอก เพราะกลัวชาวบ้านจะไม่สบายใจ และที่ทำไปเพราะสงสารครอบครัวของบุคคลนั้นไม่มีที่ยืน คดีน้องชมพู่ล่าสุด หลังจากทำอาหารเสร็จหมอปลาและภรรยาได้เชิญพ่อแม่น้องชมพู่ร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระมหาไพวัน พระนักเทศน์ชื่อดังที่เดินทางมาด้วยกันในครั้งนี้ ซึ่งหมอปลาได้อธิบายแต่ละเมนูให้กับพระมหาไพวันฟัง จากนั้นพระมหาไพวันก็ได้สวดมนต์ให้พรแก่ทุกคน หลังจากพระฉันเพลเสร็จ จากนั้นหมอปลาน้ำฟ้าได้ร่วมกันทานข้าวพร้อมกับพ่อแม่น้องชมพู่และชาวบ้านกกอก ซึ่งหมอปลาน้ำฟ้าได้มีการพูดคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่ขณะทานข้าวอีกด้วย ในเวลา สิบสองนาฬิกาหมอปลา น้ำฟ้า พ่อแม่น้องชมพู่ อุ๊บวิริยะได้เดินทางมาที่ธาตุเก็บกระดูกของน้องชมพู่ที่บริเวณทางเข้าวัดภูผาแอก เมื่อถึงธาตุของน้องชมพู่นั้น แม่น้องชมพู่ได้นำขนมเค้ก แครกเกอร์ ขนมสาหร่าย และโยเกิร์ต ซึ่งเป็นของโปรดของน้องชมพู่ มาวางไว้ที่หน้าธาตุ จากนั้นหมอปลาได้จุดธูปหนึ่งดอก พร้อมพนมมือไหว้ และกล่าวว่า บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำขอให้ บุญอันบริสุทธิ์ที่ข้าพเจ้าได้ทำมาจงสำเร็จกับน้องชมพู่ หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชา ขอให้น้องชมพู่รับรู้และรับบุญกุศลนี้สาธุสาธุ ด้านนางสาวิตรีได้เรียกลูกสาวสั้นๆว่าชมพู่เอ้ย แม่เอาขนมและโยเกิร์ตมาให้มากินนะลูก จากนั้นหมอปลาได้นำอึ่งอ่างที่เตรียมมาให้กับพ่อแม่น้องชมพู่และน้ำฟ้าคนละถุง รวมจำนวนอึ่งอ่าง เจ็ดสิบสาม ตัว เพื่อไปปล่อยทำบุญ และหมอปลาได้กล่าวถึงกรณีที่มีคนว่าหมอปลาเปลี่ยนสี หมอปลาตอบกลับว่า ถ้าสีที่เคยใช้มันเป็นสีที่ไม่ดี ไม่ถูกต้อง ไม่เปลี่ยนสีแน่นอน แต่วันนี้น่ะ สีเก่ามันเสียแล้ว หมอปลากล่าวต่ออีกว่า ตนเกิดวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับวันเกิดของน้องชมพู่ และวันเกิดยังเป็นวันอังคารเหมือนกันอีกด้วย ก่อนหน้านี้ตนก็เคยคิดว่าทำไมตนผูกพันกับน้องชมพู่ กระทั่งมารู้ว่าวันเกิดวันเดียวกัน จากนั้นหมอปลาและพ่อแม่น้องชมพู่ได้นิมนต์พระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก ให้เป็นสักขีพยานกรณีที่หมอปลาจะทำพิธีขอขมาหลวงปู่ลิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ จากกรณีที่หมอปลาเคยออกมารับแทนลุงพล กรณีปักธูปกลับหัวต่อหน้าสถูปอัฐิของหลวงปู่ลิ่น จนทำให้ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเกิดความไม่พอใจ และมีการเรียกประชุมด้วย เพื่อลงมติให้ลุงพลไปขอขมานั้น